ปลายปีอากาศดีๆแบบนี้หลายครอบครัววางแผนที่จะขึ้นภูขึ้นเขากัน วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการขับรถขึ้นลงเขานำมาฝากกันครับ ขณะขึ้นเขานะครับ อย่างแรกเลย อย่าขับรถกระชั้นชิดคันหน้ามากเกินไป เพื่อความปลอดภัยนะครับ ข้อต่อมานะครับ ขณะขึ้นเขาให้บีบแตรให้สัญญาณรถเลนสวนมากรณีที่วิสัยทัศน์แย่ ข้อต่อมาให้ใช้เกียร์ต่ำหรือเกียร์โลขณะขับขึ้นเขา ข้อต่อมานะครับ ปิดแอร์เปิดหน้าต่างเพื่อช่วยเพิ่มพลังงานเครื่องยนต์ สุดท้ายนะครับ หมั่นสังเกตความร้อนเครื่องยนต์ ถ้าร้อนเกินไปให้จอดแวะพักนะครับ ทางขึ้นเขา สำหรับทางลงเขานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ใช้เกียร์ต่ำหรือเกียร์โลนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ เหยียบเบรกเป็นระยะระยะ อย่าเหยียบเบรกแช่ไว้ เพราะว่าจะทำให้ผ้าเบรกไหม้และรถจะเบรกไม่ได้ในที่สุด เปิดหน้าต่างถ้าได้กลิ่นไหม้และหยุดพักรถทันที เทคนิคถัดมานะครับ ให้เว้นระยะห่างคันข้างหน้า อย่ากระชั้นชิดมากเกินไป เพราะว่าหากคันหน้าเบรกแล้วเรามีโอกาสเบรกไม่ทัน จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายครับ สุดท้ายนะครับ หากว่าเราโดนขับจี้นะครับ ให้ชะลอและให้คันหลังแซงไป นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา ถ้าท่านต้องการความปลอดภัยในการเดินทาง อย่าลืมมิตซูบิชิให้ร่วมดูแลคุณทุกการเดินทางนะครับ